สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นะครับผม พ่อลูกขึ้นรถนะครับผม กลับบ้านนะครับผมกลับบ้าน วันนี้ก็อยู่ อยู่ จีตู้จีตู้หุยอมจีตู้ อำเภอสังขะนะครับผมขึ้นรถนะครับพี่ยศลักษณ์แล้วก็ ลูกชาย โอ้ บัวเชษเหรอเออบัวเชษ โทษด้วยนะครับผม เฮ้อ พี่ควานมิวว่าไม่ใช่บัวเชษ บัวเชษ อ่าอำเภอบัวเชษนะครับ ขึ้นรถเลย ก็พี่ทองพูนนะครับ แบบพี่ยนรักขึ้นไปเนี่ยรถ เล็กเลยนะครับ <laughs> จากรถแบบ ทองพูนนะรถใหญ่นะครับผมรถสิบล้อแต่ว่า พี่ยนรักขึ้นเนี่ย เล็กเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ พี่ควานหมอผูกก่อนนะครับ ขั้นแรกก็ จะผูกงานะครับผมผูกงา ก็ป้องกันไว้นะครับผมผูกงา ชิดกับอ่า กระบะรถนะครับผม แบบ เดี๋ยวเขาจะเอางวงเอางายกขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผมให้เขายก ก็เหมือนฝึกฝึกไปในตัวนะครับฝึกไปในตัวด้วย ส่วนน้องขวัญไม่ได้ผูกงาก็ผูกแต่ คอนะครับแล้วก็ขานะ อ่า
โอ้ เนี่ยวาสนาบุตอนไม่เคยง่ายเออ
แต่ <coughs> ใจเย็นน้องขวัญใจเย็น
โอ้
พ่อลูกนะครับผม แฝด เหมือนกันเลยนะครับผมพ่อลูกคู่นี้นะครับผมแบบ ดูนะครับ มาด้วยกันได้สบายแต่ก็ผมว่าจำได้นะเขาว่ารู้สึกว่าเหมือน เหมือนเขารู้ว่า ใครเป็นพ่อใครเป็นลูกอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะรู้อยู่ นะครับ อ่า อยากขึ้นนะครับผม นี่ก็น้องโคกนะครับผมน้องโคกมาด้วย น้องโคกก็ ตัดอ้อยนะครับผมตัดอ้อย
โอ้
ตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงนะครับเก้าโมง กว่านะ อันนี้แล้วก็แห่แล้วก็ ทำ ใส่ใส่บาตร อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เราก็ กลับวันนี้นะครับผมกลับวันนี้เลย อืม จีคก สัตโซ ดูนะครับคนละไซส์พ่อลูกนะครับแต่น้องขวัญก็สูง ถือว่าสูง สูงอยู่ เดี๋ยวให้ชมนะครับผมข้างๆนะครับผมเพราะว่าพี่ยอดรักสูงขนาดไหนนะครับผมก็ว่าแบบ กระบะ รถ พี่ทองพูนเนี่ยก็ถือว่าสูงนะครับ แต่ว่า <laughs> มาเจอพี่ยอดรักเนี่ยดูนะครับผม อ่าเจอพี่ยอดรัก อืม <laughs> ดูดูตาตาตาเขานะครับผม วิดกระบะเลยนะครับผมวิดกระบะเลยนะครับอ่า มันนี่นึงอ่ะ หนุ่มการยาวนะครับพี่ยอดรักการยาว ขอบคุณเราก็ มา ได้ทุกนะครับผม เพื่อมาบรรทุกช้างโดยเฉพาะเลย <laughs> มันโซ่ มันโซ่ได้แน่นนึงไง
ได้สับ โอเค เล่นเล่นเลย แล้ว ลากเส้นทางตลอดเลย
นั่นเหรอ
ไม่รู้
อันนี้ก็เป็นเด็กรถนะครับก็คือเด็กปั้นเลยนะครับ อ่า ให้น้อง ฝึกให้น้องแบบ รู้งานนะครับผมอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับก็ ใช้เวลานะครับผม ประมาณ เจ็ดนาที นะครับ <coughs> แต่ว่าไปยากตรงที่เราผูก นะครับผมผูกก็คือเราต้องผูก ให้แน่นนะครับผม <coughs> น้องขวัญนะครับเวลานี้เขาไม่ค่อยโยก เวลารถวิ่งเนี่ยเขาจะโยก
ครับแน่นๆนะ ครับแน่นๆนะ ว่าสัตว์อย่างนั้นมือข้างไล่ สัตว์ทำมือข้างไล่
มันมันสัตว์ยิ่งนี่ ฮะ
สัตว์
ฟ้าสักเออ
ฮะ
โอเค เสร็จแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยลืมอะไรไหมน้องโค้กเช็ค
เออเออ
ไปแล้วนะครับ เดินทางนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ส่วนผมก็จะขี่รถ กระบะ ตามหลังนะครับผม <coughs> พ่อลูกนะครับพ่อลูก
เออ เออล่ะ
น่ะ
เพลงเข้า
โอเค วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บาย